เรื่องเล่าผีปอบกลางทงนา เรื่องเล่าที่ผู้เฒ่าผู้แก่ยังคงห้ามพูดถึงจนถึงทุกวันนี้ ทุ่งนาบ้านคำบ่อ เป็นหมู่บ้านเล็กๆ ที่เงียบสงบมาตั้งแต่โบราณ แต่ก็เป็นหมู่บ้านที่มีข้อห้ามข้อหนึ่งที่ใครๆก็รู้กันดี ห้ามออกไปทุ่งนาตอนดึก โดยเฉพาะคืนเดือนมืด เพราะในคืนเช่นนั้น จะมีเสียงบางอย่างดังแว่วมาในสายลม เสียงที่เหมือนคน แต่ก็ไม่ใช่คน เสียงครางเบาๆ คล้ายคนหิว หิวจัดจนเนื้อในคอร้องขออาหาร คืนที่ไหลย้อนกลับมา บ่าวคำล่า หนุ่มผู้บ่ค่อยเชื่อเรื่องผีสาง ขับรถไถออกไปตามหาวัวของพ่อที่หายไปตอนหัวค่ำ เขาบ่ทันคิดหยังหลาย เพราะตลอดชีวิตเขาก็บ่เคยเห็นผีปอบกับตา มีแต่ได้ยินผู้เฒ่าเว้ากันอยู่เรื่อย ว่าทุ่งนานี่มันบ่ปกติ ลมตอนนั้นนิ่งกริบ แต่มันเย็นจนเสียวเข้ากระดูก เสียงกรอบแกรบของหญ้าแห้งดังขึ้นข้างหน้า คำล่ายืนฟัง แต่แปลกที่มันบ่มีเสียงวัวเลยสักนิด ทันใดนั้นเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงหายใจหอบ ช้าๆ ลึกๆ เหมือนคนกำลังยืนอยู่ใกล้มาก ฮือ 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 คำล่าหันขวับ แต่ไม่มีใคร มีเพียงต้นงิ้วแก่ที่ยืนโดดเดี่ยวกลางทุ่ม เขาเริ่มใจคอไม่ดี พยายามเดินกลับรถไถ แต่ยิ่งเดินเสียงฝีเท้าก็คล้ายมีคนเดินตามหลัง เร็วขึ้น เร็วขึ้น จนเขาแทบวิ่งขาอ่อน เมื่อมาถึงรถไถ คำล่าเห็ดใจสั่นขนาด เปิดเครื่องไม่ติด เขาหยุดหายใจชั่วครู่ แล้วได้ยินเสียงหนึ่งอยู่ใกล้หูเหลือเกิน หิวเด้คำล่าสะดุ้งสุดตัวก่อนจะเห็ดใจกล้าโยกเครื่องไถอีกครั้ง คราวนี้ติด เขาขับออกไปเต็มกำลัง โดยไม่กล้าหันกลับไปมองเลยแม้แต่น้อย ลางร้ายในหมู่บ้าน รุ่งเช้าคำล่าบอกเรื่องนี้ให้แม่ฟัง แม่เขาหน้าซีดทันที บอกว่าเมื่อคืนมันเป็นคืนเดือนดับบ่แม่นคืนของคนแล้วลูกเอ๋ย ข่าวร้ายก็ตามมาไม่ช้า วัวในขอกของหลายบ้านถูกกัดท้องแตก เหลือแต่เครื่องในที่หายไปหมด บางตัวตายแบบตาเบิกโพลงเหมือนหวาดกลัวสุดชีวิต ผู้เฒ่าผู้แก่จึงประกาศกลางบ้านว่า ปอบมันกลับมาอีกแล้ว รอยเท้าในทุ่งนาคืนฝนพรำ คืนนั้นฝนตกพรำพรำหนักบ้างเบาบ้าง เสียงฟ้าร้องดังแบบบ่ค่อยปกติ เหมือนมีคนครางปนอยู่ในเสียงฟ้า คำล่าทนนอนไม่ได้ เลยเปิดไฟฉาย